สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังได้ที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมข่าวแรกวันนี้ค่ะมาติดตามข่าวความร่วมมือระหว่างทางราชมงคลพระนครกับทางสำนักงานตลาดกทมค่ะที่ได้มีการเปิดเวทีเจรจาผู้ประกอบการที่จะช่วยกันหารือนะคะถึงแนวทางในการพัฒนาและก็ปรับปรุงตลาดเทวราชนะคะซึ่งก็เป็นตลาดเก่าแก่ที่อยู่ติดกับราชมงคลพระนครของเรานี่เองค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤษเจ็ดวรรณะนะคะรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและกายภาพของราชมงคลพระนครค่ะพร้อมด้วยคุณสุภาพิพัฒน์บรรณลังนะคะผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครได้มีการเปิดเวทีรับฟังความเห็นจากผู้ประกอบการนะคะและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตลาดเทวราชค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการตลาดแล้วก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของตลาดนะคะให้มีความทันสมัยมากขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังจะเป็นการรองรับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะคะแล้วก็การปรับปรุงภูมิทัศน์ตลาดในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งตอนนี้การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะในเส้นถนนสามเสนหากว่าคุณผู้ฟังผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้เราก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีการปรับเปลี่ยนการจราจรใหม่มีการปรับปรุงใหม่แล้วก็มีการเริ่มงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้แล้วด้วยซึ่งในอนาคตนะคะก็จะมีสถานีหอสมุดแห่งชาตินะคะซึ่งก็อยู่ใกล้กับทางราชมงคลพระนครของเราแล้วก็ใกล้กับตลาดเทวราชด้วยซึ่งถ้าหากว่าเรามีการปรับปรุงตลาดให้มีความทันสมัยมากขึ้นน่าเดินน่าซื้อนะคะก็อาจจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะอีกหน่อยก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะที่จะมุ่งตรงมาสู่ที่เทเวศของเรานะคะเทเวศก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งหลักเป็นจุดหมายปลายทางที่หลายๆคนอยากจะมาเดินกันนั่นเองค่ะด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์กฤษเจตวรรณานะคะก็บอกว่าการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างราชมงคลพระนครกับสำนักงานตลาดนะคะเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งทั้งสององค์กรนี้ค่ะก็จะมีการร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการที่จะพัฒนาแล้วก็กำหนดแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาตลาดเทวราชโฉมใหม่นะคะ ให้มีความทันสมัย มีความปลอดภัย ถูกสุขลักษณะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ค้าในตลาดในอนาคตด้วย ซึ่งจากการเปิดเวทีรับฟังถึงปัญหาอุปสรรค แล้วก็สิ่งที่ต้องการจัดการในพื้นที่จากผู้ประกอบการ มหาวิทยาลัย แล้วก็สงตกทมนะคะ ก็จะมีการนำไปสรุปข้อมูลนะคะ ในการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหา แล้วก็นำมาเป็นแผนงานในการดำเนินงานขั้นต่อไปค่ะ ซึ่งปัญหาที่พบนะคะ จากผู้ประกอบการนะคะ ก็อย่างเช่น ปัญหาการจัดการขยะ ปัญหาเรื่องของความสะอาด สุขอนามัย ปัญหาน้ำเสีย ระบบระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพนะคะ สภาพโครงสร้างตลาดผุพัง อากาศไม่ถ่ายเท มีกลิ่นรบกวน แล้วก็ทางเดินที่ไม่มีความสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งจากปัญหาเหล่านี้นะคะ ทางสำนักงานตลาดของกทมก็จะมีการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน แล้วก็หวังนะคะว่าที่จะให้ตลาดเทวราชแห่งนี้ได้เป็นต้นแบบในการนำร่องไปยังตลาดอื่นๆในกทมต่อไปด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจนะคะ ที่ได้มีการจัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ องค์กรแห่งการเรียนรู้และประกันคุณภาพระยะที่สองค่ะ การบุคลากรคณะบริหารธุรกิจของราชมงคลพระนครนะคะ ได้มีการจัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ องค์กรแห่งการเรียนรู้และประกันคุณภาพระยะที่สองค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กสิเดชสุทธิวณิชนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัยของราชมงคลพระนคร เป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ และอาจารย์นิพนธ์แก่นโกมลนะคะ รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะบริหารธุรกิจ ได้เป็นผู้กล่าวรายงานค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็มีการจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้บุคลากรสายวิชาการได้มีความรู้นะคะ มีความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเขียนบทความวิชาการและวิจัย เพื่อตีพิมพ์วารสารระดับนานาชาติค่ะ ทางนี้นะคะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์อลงกตแทนออมทองนะคะ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสาทเนืองเฉลิม เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเขียนบทความวิชาการและวิจัย เพื่อการตีพิมพ์สารนานาชาตินะคะ ที่ห้องประชุมมงคลอาภาสามชั้นสาม คณะบริหารธุรกิจศูนย์พาณิชยการพระนครค่ะ มาดูกันต่อที่ทางด้านของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะ ที่ได้คว้าหนึ่งเหรียญเงินนะคะ ในการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในสาขา ประกอบอาหารค่ะ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ของราชมงคลพระนครนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องพานุพงษ์ยายยองค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ที่ไปคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หรือว่าเหรียญเงินนะคะ ในการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า สาขาการประกอบอาหารค่ะ เมื่อในช่วงวันที่ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่โรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ จัดขึ้นโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานค่ะ แล้วก็ยังได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็นตัวแทนหนึ่งในสองคน ไปแข่งขันต่อในระดับอาเซียนนะคะ ที่สาธารณรัฐสิงคโปร์ต่อไปค่ะ ซึ่งก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวลิตอุปถากนะคะ ดอกเตอร์ปรัชนีทับใบแย้ม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณนนท์แดงสังวาน อาจารย์บุญยนุชผู้ระหง อาจารย์บัวรักษ์ป้อมน้อย และอาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องพานุพงษ์ในครั้งนี้ค่ะซึ่งทางเรานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ ที่ได้รับโอกาสในการที่ได้เป็นตัวแทนนะคะ หนึ่งในสองคนไปแข่งขันในระดับอาเซียนต่อไปด้วย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เตรียมจะไปเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะ ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ มาดูกันที่ทางราชมงคลพระนครค่ะ ได้มีการจัดอบรมสร้างความสุข ปลุกศักยภาพมหาวิทยาลัยค่ะ โดยราชมงคลพระนครค่ะ ได้เตรียมจัดโครงการมทรพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งความสุข RMUTP A Happy University กิจกรรมระยะที่หนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่ห้องประชุมดีฮอลล์ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศ ซึ่งภายในงานค่ะ ก็จะมีการบรรยายในหัวข้อ มหาวิทยาลัยแห่งความสุข โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์วันชัยวัฒนศัพท์ค่ะ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น อาจารย์สุพนัทเพิ่มพูนวิวัฒน์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล สถาบันพระปกเกล้า และเสวนาในหัวข้อ การขัดแย้งภายในเป็นจุดอ่อนของมหาวิทยาลัยไทยจริงหรือไม่ โดยอธิการบดีจากราชภัฏชัยภูมิค่ะ ซึ่งถ้าหากว่า บุคลากรท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้ แล้วก็อยากจะเข้าร่วมนะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่วิทยาลัยการบริหารแห่งรัฐค่ะ หมายเลข ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อไปที่ หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ฝนได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ สามารถติดตามรับฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ผ่านทาง YouTube ของเรานะคะ ได้ที่ช่อง RMUTP Live ได้แบบนี้เลย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ